ยิ่งกินยิ่งแก่ อาหารที่กินแล้วแก่เร็ว อาหารต้องห้ามทำร้ายสุขภาพ หน้าแก่ก่อนวัย อาหารกินแล้วแก่เร็ว เมนูต้องห้าม ยิ่งกินยิ่งแก่ ถ้าหากใครใบหน้าโทรม ผิวหน้าหย่อนคล้อย ผิวกายหมองคล้ำ ไม่สดใส เปล่งปลั่ง เท่าที่ควร ทั้งทั้งที่อายุยังไม่ถึง อายุเพิ่งไม่เท่าไหร่ ผลอาจเป็นเพราะการดูแลสุขภาพที่ไม่ดี โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะหนึ่งในการดูแลสุขภาพที่ดี ควรเริ่มมาจากอาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันทุกๆวันนั่นเอง อาหารที่ทำให้แก่เร็ว และยังทำร้ายสุขภาพ มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง อาหารหวาน น้ำตาล ของหวาน อาหารรสหวานหวาน คาร์โบไฮเดรตที่มีปริมาณน้ำตาลสูง ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเพิ่มมากขึ้น และยังทำให้ริ้วรอยตามมาเพิ่มอีกด้วย นั่นเป็นเพราะกระบวนการย่อยสลายน้ำตาลภายในร่างกาย ทำลายคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนที่คอยทำหน้าที่ในการบำรุงผิวพรรณให้กระฉับกระเฉงเต่งตึง แต่เมื่อคอลลาเจนถูกทำลายลงด้วยน้ำตาล ในปริมาณสูงที่เรากินเข้าไป ก็จะทำให้ผิวเสื่อมสภาพมีริ้วรอยง่ายเกิดขึ้น เกิดขึ้นได้มากนั่นเอง ดังนั้นเราควรหลีกเลี่ยงโดยการทานน้ำตาลให้น้อยลง นั่นจะเกิดผลที่ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ สอง อาหารรสเค็ม เกลือ เกลือคือโซเดียม หากเรารับประทานในปริมาณมากเข้าสู่ร่างกาย จะทำให้ร่างกายเสื่อมสภาพลง โดยนักวิจัยค้นพบว่าความเค็มของเกลือที่มีปริมาณมากจะส่งผลทำให้เร่งเซลล์ให้เสื่อมสภาพเร็วมากยิ่งขึ้น เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้อีกด้วย ดังนั้นเราจึงควรทานเกลือลดปริมาณลง บริโภคเกลือปริมาณน้อยลงก็จะทำให้ใบหน้าของเราไม่ดูแก่ไปก่อนวัย ลดอาหารที่มีรสเค็มก็จะทำให้ใบหน้าของเราดูอ่อนเยาว์ไม่แก่ไปก่อนวัยนั่นเอง สาม อาหารฟาสต์ฟู้ด คืออาหารจานด่วน อาหารตามสั่งที่เรากินเข้าไปเป็นประจำ ด้วยความเร่งรีบ นี่ถือว่าเป็นอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เพราะมักจะมีไขมันทรานอยู่นั่นเอง นั่นก็คืออาหารเหล่านี้ส่วนใหญ่มักผ่านการทอด น้ำมันทอดซ้ำๆ น้ำมัน ดำเก่าๆ ซึ่งไขมันทรานเหล่านี้ยังส่งผลทำให้หลอดเลือดเกิดการอุดตัน ทำให้แข็งตัวเร็วขึ้น เป็นสาเหตุทำให้ผิวของเราแก่ไปก่อนวัย ใบหน้าโทรม ผิวหมองคล้ำไปก่อนวัยนั่นเอง สี่ เนื้อสัตว์แปรรูปได้แก่ไส้กรอกเบคอน ซึ่งอาหารเหล่านี้มักมีรสเค็ม ยิ่งกินยิ่งทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยเร็วมากขึ้น ก็เพราะเนื้อสัตว์แปรรูปเหล่านี้มีกำมะถันและสารกันบูดอื่นๆ ประกอบด้วย และนอกจากนี้ยังมีเกลือในปริมาณมากเลยทีเดียว ซึ่งเกลือโซเดียมเป็นสาเหตุทำให้ผิวหนังเกิดการอักเสบอ่อนแอ ผิวเสื่อมสภาพโทรม ผิวเสื่อมโทรม มีเกลือในปริมาณมาก ซึ่งเกลือโซเดียมเป็นสาเหตุทำให้ผิวหนังเกิดการอักเสบอ่อนแอ และผิวเสื่อมโทรมได้ง่ายกว่าปกติ ห้า กาแฟ กาแฟ คาเฟอีน การดื่มกาแฟเป็นประจำทุกวัน เป็นสาเหตุทำให้ผิวแก่ได้ง่ายขึ้น เนื่องจากปริมาณคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟจะทำหน้าที่เสมือนยาขับปัสสาวะที่ทำให้ร่างกายต้องขับน้ำออกบ่อยๆ จึงเกิดภาวะขาดน้ำ ส่งผลทำให้ผิวพรรณไม่เปล่งปลั่ง แห้งกร้าน ผิวพรรณเกิดริ้วรอย มีจุดด่างดำเพิ่มมากขึ้น เพิ่มได้มากยิ่งขึ้น นั่นเอง หก แอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปเป็นประจำ ย่อมทำให้ผิวพรรณเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร เนื่องจากเพราะแอลกอฮอล์ทำให้ผิวสูญเสียคอลลาเจน ความยืดหยุ่นของผิวถูกทำลายลง ผิวเกิดรอยแดง ร่างกายขาดน้ำ และที่สำคัญยังทำให้ระดับของวิตามินเอ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระของร่างกายลดน้อยลงไปอีกด้วย อาหารที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ อย่างไรก็ตามที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ล้วนทำให้ผิวพรรณแก่เร็วกว่าปกติ ฉะนั้นถ้าหากใครไม่อยากแก่ก่อนวัยอันควร ก็ควรจะพยายามหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่กล่าวมานี้มากจนเกินไปนะคะ ถ้าหากใครไม่อยากแก่ก่อนวัยอันควร แต่อยากมีผิวพรรณอ่อนวัยเปล่งปลั่งสวยสดใสอยู่เสมอ ฉะนั้นควรพยายามหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่กล่าวมาข้างต้นนี้ ซึ่งทำให้ผิวพรรณแก่เร็วกว่าปกติ จึงควรพยายามหลีกเลี่ยงการทานอาหารที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ให้น้อยลง ระวังอย่าทานให้มากเกินไปนะคะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ